โอ้โห ผมมีข่าวร้อนเด็ดเผ็ดมันครับจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับในดีลของโฟฟาน่ากับสิงห์บลูเชลซีนะครับเหมือนว่าตอนนี้เจ้าตัวเวสลีย์โฟฟาน่าครับขึ้นบัญชีหนีเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับโอ้โหเอาจริงนะ จะถึงจุดแตกหักหรือเปล่าเนี่ยกำลังสร้างรอยร้าวอยู่สำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับมาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับ เวสลีย์โฟฟาน่าครับกองหลังของเลสเตอร์ซิตี้ครับยอมเป็นฝ่ายที่จะแตกหักกับต้นสังกัดเองนะครับเมื่อเขาเนี่ยขอขึ้นบัญชีขอย้ายออกโดยมีจุดหมายก็คือเชลซีคู่แข่งร่วมลีกครับก่อนเส้นตายตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จ่อจะปิดลงในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ ต้องบอกทุกคนก่อนว่าผมเอาข่าวนี้เนี่ยมาจากเลสเตอร์เมอร์คิวรีนะสื่อท้องถิ่นของทางเลสเตอร์เองเขาบอกว่าโฟฟาน่าเนี่ยคือของรักของหวงแห่ง King Power Stadium เพราะอุตส่าห์ประคับประหงมอย่างดีในช่วงที่เจ็บยาวจนสามารถเคาะสนิมปลายซีซั่นก่อนแล้วและชิงตัวจริงเนี่ยคืนกลับมาฤดูกาลใหม่ได้แต่ตอนนี้ครับอำนาจเงินของทางสิงห์ไฮโซเชลซีเนี่ยก็ทรงพลังซะเหลือเกินนะครับตามตื้อทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังจนทำให้เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยเกินที่จะทนไหวแจ้งขึ้นบัญชีขอย้ายออกแล้วนะครับโอ้โห ในขั้นตอนต่อไปครับก็คือการต่อรองราคาค่าหัวของเวสลีย์โฟฟาน่าของทั้งสองสโมสรเลยครับว่าจะเคาะสรุปกันที่เท่าไหร่ และต้องบอกก่อนนะครับว่าเชลซีเนี่ยก็ถูกปฏิเสธข้อเสนอหกสิบห้าล้านปอนด์มาก่อนเพราะทางเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยประเมินราคาดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างโฟฟาน่าเนี่ยซึ่งเหลือสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ไว้ที่ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับถือว่าสูงเลยทีเดียว แต่ว่าสำหรับเงื่อนไขส่วนตัวของโฟฟาน่าเนี่ยตามการรายงานนะครับสามารถตกลงกันได้แล้วและผูกมัดกันนานกว่าหกปีและเหมือนว่าในส่วนของค่าจ้างเนี่ยเหมือนว่าจะอัพจากเดิมเท่าตัวเลยนะครับจากเดิมเนี่ยจะกลายเป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับค่าจ้างของเวสลีย์โฟฟาน่าก็คือค่าเหนื่อยนั่นแหละครับจะอัพสูงโอ้โหเท่าตัวเลยนะครับ ทีนี้แหละครับเราก็ต้องมาตามดูกันต่อว่าอนาคตของโฟฟาน่าจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวเหมือนขึ้นบัญชีย้ายหนีเลสเตอร์ซิตี้แล้วนะครับโอ้โหจะสร้างรอยร้าวแตกหักซะแล้วสำหรับเวสลีย์โฟฟาน่านะครับ อยากไปใจจะขาดอยากไปร่วมงานกับลูกพี่อย่างโทมัสทูเคิลนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเย็นๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ